ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนิงกกตูมค่ะ มาดูรถนะคะรถ <laughs> โอ้ย รถมาส่งตัวหนอนนะคะ มาดูนะคะส่งตัวหนอนที่จะวาง บน ชั้นองค์ปู่นะคะโดนที่ทาง ทางองค์ปู่นะคะ เป็นตัวหนอนนะคะ นี่นะคะใช่บ่
เต็มรถใหญ่
ตัวหนอนหรือ
อันนี้เต็มรถคันใหญ่เลย
ตัวหนอน โอ้โห
แต่คิดว่าต้องลงฟังคุณเหรอวะเพราะว่าฟังคุณ
จ้าเดี๋ยวหนูกำลังถามอยู่ว่าให้ลงตรงไหน
เพราะอันนี้มันบ่ได้ โอ้ มาผู้เดียวเทื่อละสองแท้บาทเท่านี้
หืม
ยานงูได้ลื่นแท้ หยอกหยอก
หยอกหยอกนะคะ
เออ คือน้ำกันมาคุยเบิ่งว่ากันมันก็เมื่อแล้ว
ตัวหนอนบอกภาษา
ตัวนอน
แมน ตัวหนอน
อ๋อ ตัวหนอนที่จะวางมันยังไม่มันยังไม่พอเนาะ
ต่อไปครับ
ยังค่ะก็ปูหมดเลย
อ๋อ
มันบ่พอหรอ
นี่อันนี้ก็ใส่นี่ตัวหนอนอันนี้น่ะนี่นี่
อ๋อแถวนี้ก็ใส่หมดเนาะ
ใส่หมดตรงตรงขอบแบบนี้น่ะจะเอาตัวหนอนใส่
อ๋อ ใส่หมดเลยแถวขอบแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เอาทรายมาโรยมาเอาทรายมา
ทรายไปโรยก่อน
แล้วก็ปู
อ๋อจ้ะ
ให้มันแน่นๆ
อืม
วันนี้ก็แดดร้อน
ใช่แดดหลังจากเมื่อวานนี้ฝนตก
สามลม
วันนี้ก็ร้อนอีกนะคะ
ใช่
แต่คิดว่าน่าจะเป็นด้านฝั่งนู้นนะเพราะว่าฝั่งนี้ก็ ตรงนี้ก็พื้นที่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าเวลาปูเราจะได้ไม่ต้องขนอะไร
ไม่ถามให้ลุงก่อนว่าให้
นี่นะคะมารถหกล้อเต็มเลยนะคะตัวหนอนนะคะ
เวลาปูเราจะได้ไม่ต้องมา
โอ้โอ้มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันว่าจะเอาลงตรงไหนอีกเนาะ อ๋อสี่พันก้อนนะบ่าวนุว่า
ที่วนกลับไปข้างๆนะครับเขาด้านข้างตรงนะครับเพิ่นจะลงข้างหน้านะครับ ถอย
แมนเพราะว่ามันจะได้ปูทางพุ่นเลย
ถอยหลังเข้าไป
ถ้าลงนี่เขาก็จะได้พ้นนี่นะพี่น้อง
สี่พันก้อนนะคะ
แต่บ่าวนุไปเคลียร์พื้นที่นะคะให้พื้นที่
ก็
เอาไปลงด้านนู้นนะคะเพื่อว่าจะปูทางด้านนู้นนะคะ อ่าก่อนนะคะด้านนี้ก็คงจะพอแล้วนะคะวางไว้ตรงนี้นะคะอ่ะไปเราตามไปดูเช่นเดิมนะคะ
จะตามไปดูว่า
ตามไปดูนะคะ
ตรงไหนนะ
ขนาดนี้นะคะ บ่ายสามโมงแล้วนะคะตอนนี้ยังแดดจ้าอยู่เลยนะคะ ยังร้อนร้อนอยู่เลยนะคะ เราก็จะลอดท้องปูนี่แหละไป จะเอาลงมาลงจุดนี้นะคะ
โอ้ พม่าทางคุณฝ้าวแลนมาค่ะเว้ย
เอาลงอยู่นั่น
เออแถวนั่นแหละ
กันละใหญ่
นี่นะคะ ตัวหนอนสี่พันก้อนนะคะ ที่จะเอามาปูแถวนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้ปูทั่วเลยนะคะ
เราก็จะเอาทรายลงนะคะแล้วก็ทำ
ไม่นะครับก็คือว่า
ก็จะเอาลงไว้ตรงนี้นะคะ
ก้อนสองก้อน
โอ้ มาแล้วนะคะ บอสนาทีเป็นคนมาสั่งการแล้วนะคะ ว่าจะลงจุดไหนนะคะ สี่พันก้อนนะคะ ใช้รถเข็นยกนะคะ คนไม่ได้ยกนะคะ บ่ายสามโมงยังร้อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าพายุจะมาอีกหรือเปล่านะคะ พายุฤดูร้อนนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ โอ้โห พัดกระจุยกระจายไปหมดเลยนะคะ อืม อ๋อ ทั้งหมด สี่พัน ก้อนนะคะ อืม ข้างบนเราเป็น แผงละพัน นี่นะคะ เรา เราก็ดูการที่จะเอาลงนะคะ วิธีการที่จะเอาลง ใช้เอาลงยังไง ก็จะใช้รถเครนนะคะ เอาลงนะคะ
น่าจะถึงสองพัน
อ้าวเรามาดูวิธีการเอาลงนะคะ ลุ้นกันนะคะ เอาลงยังไงเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาตัวหนอนลงนะคะ ตัวหนอน สี่พัน ก้อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ